คุณกำลังฟังสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz สร้างสรรค์สื่อประชาสัมพันธ์โดยบริษัท JS 91 จำกัด
รายการ RMUT Society จัดทำและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ควบคุมรายการโดยดร.กุลกนิษฐ์ทองเงา ผู้ดำเนินรายการดร.กุลกนิษฐ์ทองเงา
ผมเป็นคนขี้อายครับ เรื่องสารภาพรักน่ะเหรอ ไม่ต้องพูดถึง อนุบาล1 ป.5 ม.2 ม.6 หรือแม้แต่ตอนอยู่มหาวิทยาลัย ก็ยังแก้นิสัยไม่ได้สักที มีแต่ผู้หญิงคนนึงนี่แหละครับ ที่ผมบอกรักเขาได้ทุกวันโดยไม่เขิน ผมรักแม่ครับ
อย่าอายที่จะบอกรักคนที่รักคุณ สิงหาคมเดือนแห่งการบอกรักแม่ สร้างสรรค์โดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
จากธุรกิจชุมชน สู่ความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียน โครงการส่งเสริมผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานคร Bangkok Brand พร้อมเป็นศูนย์กลางเมืองแห่งการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพ ค้นหาสินค้าดีๆ มีมาตรฐานแบบง่ายๆได้ทาง www.bangkok-brand.com สนับสนุนการก้าวสู่มหานครแห่งอาเซียน โดยกรุงเทพมหานครและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
พลังงานลม น้ำ แสงอาทิตย์ ความร้อนใต้พิภพ เชื้อเพลิงชีวภาพ
สิ่งเหล่านี้มีความจำเป็นและสำคัญอย่างไร ถ้าอยากรู้คำตอบ งานสัมมนาเชิงวิชาการรูปแบบพลังงานทดแทนสู่ชุมชนแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 7 ในหัวข้อ ตามรอยพ่อถ่ายทอดวิถีต้นแบบพลังงานทดแทนสู่ชุมชน ระหว่าง 12-14 พฤศจิกายน 2557 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ 089-234-8576 จัดโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตไกลกังวล
รายการดีมีสาระ 89.5 เมกะเฮิรตซ์ วิทยุราชมงคล ทุกค่ำวันศุกร์จะนำคุณไปพบกับนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยใน RMUT Society
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ RMUT Society ค่ะพบกับดิฉันกุลกนิษฐ์ทองเงานะคะทุกค่ำวันศุกร์ค่ะ ทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มโดยประมาณบนคลื่นนี้ FM 89.5 MHz ส่งกระจายเสียงจากสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีและคุณผู้ฟังสามารถรับฟังได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะที่ www.radio895.rmutt.ac.th ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถรับฟังได้ทั้งรายการสดแล้วก็ บันทึกเทปในการออกอากาศนะคะก็คือรับฟังย้อนหลังได้นั่นเองค่ะสำหรับ RMUT Society ทุกวันศุกร์นะคะก็เป็นการนำข้อมูลข่าวสารในรั้วสถาบันการศึกษานะคะมาฝากคุณผู้ฟังกันไม่ว่าจะเป็นข่าวสารในเรื่องของนโยบายการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมอื่นๆที่เป็นประโยชน์รวมถึงผลงานวิจัยและสิ่งประดิษฐ์นะคะที่ดิฉันก็จะได้นำข้อมูลหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันมาให้คุณผู้ฟังได้รับทราบไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทั้ง9มทรรวมถึงสถาบันการศึกษาอื่นๆอีกด้วยก็ให้พื้นที่ของเวทีรายการนี้เป็นพื้นที่ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในรั้วสถาบันการศึกษามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันนะคะสำหรับวันนี้นั้นดิฉันได้รับเกียรติจากดร.พิมพกาทองรมค่ะซึ่งท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรมคณะศิลปศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีและท่านก็เป็นผู้รับผิดชอบโครงการวิจัยเพื่อจัดทำมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพนะคะสาขาอาชีพนั่นแหละค่ะวันนี้เราจะได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการจัดทำมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพกันค่ะซึ่งจะเป็น ข้อมูลเกี่ยวกับในด้านไหนนะคะต้องบอกว่าเป็นสาขาอาชีพมัคคุเทศก์นะคะเราคงจะได้พูดคุยรายละเอียดกับดร.พิมพิกาทองรมกันซึ่งตอนนี้ท่านก็อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ก็คงทวนกันอีกครั้งนะคะเรื่องที่เราจะพูดคุยกันก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการจัดทำมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพสาขาอาชีพมัคคุเทศก์นะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นคงต้องเรียนถามก่อนนะคะถึงที่มาหรือว่า ที่มาของโครงการวิจัยเพื่อจัดทำมาตรฐานอาชีพนี้ค่ะ
ค่ะ โครงการวิจัยเพื่อจัดทำมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพสาขามัคคุเทศก์นะคะ เป็นโครงการความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะคะ จะขอเรียกสั้นๆว่าสคชนะคะ เพื่อจัดทำมาตรฐานอาชีพแล้วก็คุณวุฒิวิชาชีพสาขามัคคุเทศก์ในประเทศไทย ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ปกติแล้วก็ต้องเรียนถามนิดหนึ่งว่า หลักสูตรการเรียนการสอนด้านการท่องเที่ยวและการโรงแรมเนี่ยจะมีสาขาอาชีพมัคคุเทศก์อยู่ ทุกหลักสูตรใช่ไหมคะของทุกๆมหาวิทยาลัยอย่างงี้หรือเปล่าคะ
คือแล้วแต่มหาวิทยาลัยจะเลือกนะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยคณะศิลปศาสตร์ที่
อืม
ราชมงคลธัญบุรีเนี่ยก็คือเด็กนักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะไปประกอบอาชีพมัคคุเทศก์ได้ คือ ได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพมัคคุเทศก์ทั่วไปนะคะวงเล็บต่างประเทศอันนี้ก็คือสามารถนำเที่ยวนักเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศในประเทศไทยได้ค่ะ
อื ม คือก่อนหน้านี้ไม่ได้มีเรียกว่าไม่ได้มีการจัดทำมาตรฐานอาชีพอย่างงี้ใช่ไหมคะก็คือถ้าการจัดทำมาตรฐานอาชีพเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวเราคงต้องได้พูดคุยกันใน รายละเอียดต่อไปว่าจะได้ประโยชน์อะไรบ้างแต่ก่อนอื่นคงต้องเรียนถามก่อนว่าการจัดทำมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพสาขาอาชีพมัคคุเทศก์ในครั้งนี้วัตถุประสงค์หลักๆเพื่ออะไรคะ
ใช่ค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นะคะในประเทศไทยเราเนี่ยมีการจัดทำกรอบมาตรฐาน วิชาชีพกรอบมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ย มีความพยายามที่จะทำในทุกสาขาวิชาชีพ
อืม
นะคะเพื่อให้ได้เข้ากรอบเดียวกันนะคะซึ่งเป็นกรอบที่ทางสคชเนี่ยได้จัดทำขึ้นมาทีนี้เราเนี่ยเป็นอาชีพหนึ่งนะคะที่จะเข้าไปแล้วลองดูว่าจะเข้ากับกรอบมาตรฐานวิชาชีพระดับประเทศเนี่ยในระดับไหนบ้างค่ะ อันนี้ก็เป็นการ เราเรียกว่าการวัดสมรรถนะนะคะก็คือ วัดความสามารถของผู้ที่ประกอบอาชีพมัคคุเทศก์นะคะรวมทั้งอาชีพอื่นๆด้วยค่ะ
อืม การจัดทำมาตรฐานอาชีพวิชาชีพมัคคุเทศก์หรือว่าวิชาชีพทั่วๆไปนี่ก็หมายความว่าเป็นการจัดทำให้วิชาชีพนั้นๆมีมาตรฐานเดียวกันใช่ไหมคะไม่
อันนี้คือโดยสุดท้ายแล้วนะคะผลที่เราได้รับก็คือเราต้องมีการ
อืม
วัดระดับนะคะวัดระดับของสมรรถนะของผู้ที่ประกอบอาชีพนั้นๆนะคะ
อืม
ว่าเขามีสมรรถนะในการทำงานได้ขนาดไหนนะคะก็เป็นการ ให้ตัวของบุคลากรนั้นๆบุคคลนั้นๆนะคะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีสมรรถนะเทียบเท่ากับ ความสามารถระดับไหนนะคะ
อืม
แล้วก็คนที่เป็นผู้จ้างงานเองเขาก็ได้รู้ว่าโอเคคนที่เขาจะจ้างมาเนี่ยมีความสามารถในการทำงานอะไรบ้างนะคะ
อืม
นี่คือประโยชน์ของมันนะคะ
ของมันก็คือขยายนิดหนึ่งอย่างเช่นใครที่จะมาทำวิชาชีพเอาง่ายๆอย่างถ้าเป็นผู้ประกาศข่าวหรือว่านักจัดรายการวิทยุถ้ามีมาตรฐานอาชีพก็คือว่าจะต้องเป็นผู้ที่มีการใช้ทักษะภาษาดีจะต้องเป็นคนบุคลิกภาพดีอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ประมาณนั้น
ถ้าเป็นมัคคะ
ค่ะแต่ว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อย
ถ้าเป็น อืม
อีกเยอะนะคะว่าเราแบ่งเป็นสมรรถนะหลักต้องมีอะไรสมรรถนะย่อยมีอะไรแล้วเราก็มีการจัดทำเรียกว่าตัววัดตัวชี้วัดนะคะอันนี้คืองานของพวก
อืม อืม
เราในฐานะของนักวิจัยค่ะ
นักวิจัยใช่ไหมคะ
ค่ะ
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 อย่างมัคคุเทศก์ก็จะต้องเป็นเอาพื้นฐานง่ายๆทั่วไปก็จะต้องเป็น เรียกว่าเป็นผู้ที่มีการใช้ทักษะภาษาดีอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ อืมมีส่วนหนึ่ง
อันนี้ก็อันนั้นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งค่ะเป็นส่วนย่อยค่ะส่วนใหญ่ถ้าเป็นสมรรถนะหลักยกตัวอย่างค่ะอย่างเช่น
อืม ค่ะ
นำเที่ยว ค่ะในการนำเที่ยวเนี่ยมีรายละเอียดปลีกย่อยอะไรบ้างที่ คนที่เป็นมัคคุเทศก์จะต้องมีสมรรถนะในตัวเองนะคะภาษานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะส่วนภาษาเนี่ยมันต้องอยู่แล้วเพราะว่ามันถูก กำหนดโดยตัวใบอนุญาตประกอบวิชาชีพของเขาอยู่แล้วนะคะ
ใช่อืมค่ะ
แต่ว่าตัวนี้ที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อจะวัดว่าเขามีความสามารถในระดับไหนนะคะถ้าเกิดระดับต้นๆเขาอาจจะทำทัวร์ระดับ วันเดียวนะคะ
อ
ถ้าเกิดว่ามีความสามารถมากขึ้น
ืม
สถานที่เป็นตัวกำหนดไหมนะคะความยากง่ายของภาษาความยากง่ายของการ ประสานงานเป็นตัวกำหนดสมรรถนะขึ้นมาอีกทีหนึ่งค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นหรือเปล่าคะในการจัดทำเกี่ยวกับ งานวิจัยในครั้งนี้
ใช่ค่ะจริงๆแล้วมีอาชีพที่ได้เริ่มทำไปแล้วนะคะก็คู่ๆกันไปนะคะบางอาชีพก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทีนี้อาชีพของมัคคุเทศก์เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นโครงการเร่งด่วนสักนิดนึงนะคะโดยส่วนใหญ่ก็จะมี คือในหนึ่งงานเนี่ยมันจะมีหลายอาชีพแต่ว่าตอนนี้ เนื่องจากว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็น เรียกว่าเป็นรายได้หลักของประเทศนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีความกระตือรือร้นขึ้นมาในเรื่องของการเปิดรับ AEC ด้วยนะคะประชาคมอาเซียน เพราะฉะนั้นก็เป็นโครงการเร่งด่วนมาว่าจะให้ อาชีพมัคคุเทศก์เนี่ยสามารถ มีการทดสอบมาตรฐานอาชีพแล้วก็รับรองคุณวุฒิวิชาชีพให้เสร็จภายใน6เดือนค่ะ
อืมเสร็จภายใน6เดือนกำลังจะถามดรพิมพกาอยู่ทีเดียวว่าโครงการนี้มีระยะเวลาในการดำเนินงานนานแค่ไหนคาดว่า6เดือนนี้คาดว่าจะเสร็จสักประมาณเดือนไหนคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราเริ่มดำเนินการไปแล้วนะคะเราได้เริ่มตั้งแต่ 19 พฤษภา นะคะที่ผ่านมานี้นะคะแล้วก็มีกำหนดที่จะเสร็จสิ้นโครงการทั้งหมดเนี่ยภายในวันที่
อืม
19 พฤศจิกาค่ะ
อืมค่ะแล้วตอนนี้โครงการอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะขั้นแรกเนี่ยเราส่งงานไปแล้วแหละนะคะแล้วก็ขั้นที่2เนี่ยก็กำลังจะส่ง
ค่ะ
วันสองวันเนี่ยนะคะ ก็อยู่ในช่วงของการ ศึกษาเปรียบเทียบในเรื่องของการทำมาตรฐานอาชีพแล้วก็ คุณวุฒิวิชาชีพในต่างประเทศนะคะว่ามีการดำเนินการอย่างไรบ้างแล้วเราเนี่ยจะดำเนินการในส่วนของประเทศไทยที่มีเนื้อหาแตกต่างกันไหม
อื
นะคะ
ม
มีการเปรียบเทียบกันเพื่อตัวเนี้ยจะเป็นตัวยืนยันว่าเราไม่ได้ใช้เฉพาะในประเทศไทยเนาะแต่เราต้องการให้มีการยอมรับในระดับนานาชาติด้วยค่ะ
ค่ะ อืมขอเรียนถามอีกนิดนึงในส่วนของการจัดทำโครงการแล้วก็ในการจัดทำวิจัยมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพสาขามัคคุเทศก์นี้อะนะคะทีนี้ในส่วนเนี้ยอย่างที่ทางดรพิมพกาก็ได้บอกแล้วว่ามันจะต้องเป็นมาตรฐานสากลทีนี้ในส่วนของผู้จัดทำหรือว่าผู้ร่วมดำเนินการตรงนี้นี่มีส่วนงานไหนเกี่ยวข้องไหมคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เมื่อผลงานชิ้นนี้เสร็จสำเร็จออกไปเนี่ยมันจะต้องนำไปใช้เป็นมาตรฐานเหมือนเป็นมาตรฐานกลางนะคะ
คืออันเนี้ยเราบอกว่าเป็นมาตรฐานไม่ได้ใช้นานาชาตินะคะแต่ว่าได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติเพราะว่า
อืม ค่ะ
ในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีลักษณะงานที่แตกต่างกันยกตัวอย่างนะคะอย่างประเทศออสเตรเลียอย่างเงี้ยค่ะมัคคุเทศก์เขาจะต้องมีสมรรถนะที่นอกเหนือไปจากสมรรถนะที่มัคคุเทศก์ไทยคุณจะมียกตัวอย่างนะอย่างเช่นขับรถได้นะคะเพราะว่ามัคคุเทศก์เขาเนี่ยเป็นลักษณะของการขับรถไปบรรยายไปด้วยหรือว่าอย่างในยกตัวอย่างประเทศอินโดนีเซียใกล้บ้านเรานะที่เป็น AEC นะคะมัคคุเทศก์เขาเนี่ยจะต้องขับรถด้วย
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็นำชมนำเที่ยวด้วย อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะนั้น เราพยายามดูว่า คนที่เขาจะมาเที่ยวเราเนี่ยหรือว่าคนที่จะมาใช้บริการมัคคุเทศก์ในบ้านเราเนี่ย เขามีความต้องการอย่างไรแล้วก็เราเองเนี่ยมีอะไรที่จะ offer เขาอะค่ะที่จะเสนอให้เขานั้นเนี่ยคือมาตรฐานของเรา
อืม
ค่ะ จริงๆตัวเนี้ยมันก็มีข้อดีก็คือว่าในการที่ บางทีเราติดต่อแลนด์ต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่สามารถรู้ได้ว่ามัคคุเทศก์คนเนี้ยถึงแม้ทำงานมาแล้ว10
ค่ะ
ปีเนี่ยจะมีสมรรถนะอะไรบ้างแต่ถ้าเกิดว่าเขา
อืม
มีใบรับรองคุณวุฒิขึ้นมาว่าเขาเป็นมัคคุเทศก์ระดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเป็นผู้ชำนาญการเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆนะคะ
ค่ะ
มันก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถเป็นตัวชี้วัดได้ว่า
เขามีความสมรรถนะ
เขาควรจะได้
อืม
งานประเภทไหน
อื
ยากง่ายต่างกันระดับใดประมาณนี้ค่ะ
ม อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วในส่วนของประโยชน์ที่ได้รับอะนะคะสำหรับงานชิ้นนี้ก็คือการจัดทำมาตรฐานอาชีพนี่สำเร็จเรียบร้อยแล้วในเกี่ยวกับสาขามัคคุเทศก์เนี่ยค่ะประโยชน์ที่จะได้รับในแง่ไหนบ้างเช่น
ค่ะ
สถานประกอบการหรือว่าตัวมัคคุเทศก์เองหรือว่าผู้ที่จะได้เข้ารับบริการอะนะคะ
ค่ะ ในแง่ของผู้ประกอบการนะคะอย่างที่กี้ที่เรียนให้ทราบว่ามัคคุเทศก์ในประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนมากมายค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราไม่อาจรู้ได้ว่าคนเหล่านี้ถ้าเกิดเราไม่เคยทำงานด้วยกันนะคะ มันก็เป็นเรื่องยากเพราะว่าในช่วงที่เราเรียกว่า
อืม
high season ของเมืองไทยเนี่ย ขาดแคลนมัคคุเทศก์ค่ะในการรับ
ค่ะอ๋อ
ท่องเที่ยวต่างชาติ เขาไม่สามารถรู้ได้ว่า มัคคุเทศก์เหล่านี้ที่เขาไม่เคยทำงานด้วยเนี่ยมีสมรรถนะหรือสามารถทำงานหรือนำเที่ยวได้ ตามที่เขากำหนดหรือเปล่านะคะตามที่บริษัทกำหนดแต่ถ้าเกิดว่ามัคคุเทศก์เนี่ยมีใบรับรองคุณวุฒินะคะว่าเขาเป็นมัคคุเทศก์ระดับอะไรอันนี้เป็นงานของเราอันนึงด้วยก็คือจัดระดับ นะคะว่าเป็นระดับต้นระดับกลางหรือระดับสูงอันนี้เรายังไม่ได้กำหนดนะคะเพราะว่ายังอยู่ในขั้นต้นอยู่เราต้องได้รับการรับรองจากคณะกรรมการรับรองอีกทีนึงนะคะว่าจะจัดเป็นกี่ระดับ
อืม ค่ะ
พอทราบระดับแล้วเนี่ยในฐานะเอาแง่ผู้ประกอบการก็รับทราบแล้วว่า ถ้างานนี้ เป็นแค่รับส่งสนามบินเขาควรจะใช้บุคคลใด ถ้างานนี้เป็นงานเที่ยว2
อืมค่ะ
สัปดาห์3 สัปดาห์เป็นเขาเรียกว่าทัวร์ราวนะคะ
ค่ะ
คือไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็มาวนจบที่เดิมอย่างเงี้ยเขาควรจะ
<chuckles>
ใช้มัคคุเทศก์ที่มีทักษะแบบไหนนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ในแง่ของอันนี้คือแง่ของผู้ประกอบการค่ะ
ค่ะ
ส่วนในแง่ของมัคคุเทศก์เองเนี่ยอันนี้ คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญก็คือว่าเขาจะได้รู้ว่าตัวเขาเองเนี่ย มีระดับความสามารถสมรรถนะของเขาเนี่ยในระดับใด
อือฮึค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญในส่วนตัวที่ฉันคิด
อืม มากมากค่ะ
ว่า คนเราควรจะรู้ว่าเรามีศักยภาพขนาดไหน
ว่า ลักษณะแบบเราคุณสมบัติแบบเราเนี่ยควรจะนำเที่ยวแบบกี่วันกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
มาเที่ยวแบบไหนอ๋อค่ะ
ระดับของเรานี่ควรจะได้งานประมาณไหน
อืม
นะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นผลทางอ้อมด้วยในเรื่องของ ค่าตอบแทน
อืมค่ะค่ะ
ค่ะ อันนี้คือหวังกันไว้ในคณะทำงานนะคะแล้วก็รวมทั้งสคชเองด้วย
อืม
มันน่าจะรวมไปเรื่องของค่าตอบแทนด้วย
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
เพราะคนที่มีสมรรถนะมากก็ควรที่จะได้รับค่าตอบแทนมากตามระดับความสามารถของเขาเนี่ยค่ะ
ค่ะอย่างนี้พอจัดทำฐานสมรรถนะหรือว่าฐานอาชีพมัคคุเทศก์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะต้องมีการนำมัคคุเทศก์ใช่ไหมคะในประเทศไทยเข้ารับการทดสอบและอย่างนี้การเข้ารับการทดสอบนี่จะมีอะไรให้เขาไหมคะอย่างเช่นพวกใบ
ค่ะ ค่ะ ใช่
certificate หรือว่าใบรับรองหรืออะไรแบบนี้ค่ะหรือว่าเพียงแค่ให้เขารับรู้ว่าเขาได้อยู่ในสมรรถนะไหนเท่านั้นค่ะ
ค่ะก็อันนี้ก็ต้องเป็นในเรื่องของงานในช่วงต่อไปคือเราจะส่งมอบ
อืม
งานก็คือตัวชี้วัดค่ะหรือว่าตัวข้อสอบค่ะส่วนในขั้นต่อไปเนี่ยจะใช้ที่ใดเป็นศูนย์สอบนี่ก็เป็นอีกขั้นหนึ่งซึ่งสคชต้องดำเนินการค่ะ
อื ม อืมค่ะ
ทางราชมงคลอาจจะเป็นศูนย์สอบก็ได้ในอนาคตแต่ว่าอันนี้เราก็ยังไม่ทราบค่ะก็ต้องมีเกณฑ์ในการวัดอีกว่าผู้ทดสอบสถานที่ทดสอบจะเป็นที่ใด แล้วก็ผู้ที่มาทดสอบเป็นใครเพราะว่าการทดสอบสมรรถนะเนี่ยมันรวมทั้งความรู้ทักษะเจตคตินะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การทำข้อสอบเนี่ยไม่ใช่แค่ข้อสอบกากบาทช้อยส์อย่างเดียวอาจจะต้องมีเรื่องของการสัมภาษณ์การ
อืม
ทดลองปฏิบัติด้วยค่ะ
อืมค่ะ
มันก็เป็นอีกขั้นหนึ่งซึ่งนอกเหนือจากงานในโครงการวิจัยของเรา
อืม ค่ะ
ค่ะ
สำหรับขั้นในโครงการวิจัยในขั้นแรกที่กะเป็นขั้นเรียกว่าการจัดทำใช่ไหมคะทั้งมาตรฐานแล้วก็ตัวชี้วัดต่างๆในขั้นนี้นี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในส่วนงานตรงไหนคะที่เป็นความยากที่สุดอะค่ะ
ยากที่สุดนะคะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ถึง
<chuckles> อ๋อค่ะ
<laughs> แต่คิดว่าในขั้นต่อไปเนี่ย ตัวที่ยากที่สุดก็คือในเรื่องของการจัดทำข้อสอบตัวชี้วัดเนี่ยแหละค่ะ
อืม
เพราะว่า อย่างที่เรียนให้ทราบว่ามันมีทั้งความรู้นะคะทักษะแล้วก็เจตคติตัวความรู้เนี่ยไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่าเราก็อยู่ในสายของวิชาการอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
การออกข้อสอบอะไรเงี้ยการทดสอบ ความเที่ยงตรงของข้อสอบอันเนี้ยเราก็พอจะคุ้นเคยอยู่บ้าง
ค่ะ
แต่ว่าที่คิดว่ายากก็คือในเรื่องของการวัดเจตคติ
อืม
ค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของนามธรรม เพราะนั้นเราก็ต้องกลับมาคิดเป็นการบ้านหนักเลยแหละ
ค่ะ
ว่าเราจะทำยังไงที่จะสามารถ วัดเขาได้จริงๆว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรต่อ ยกตัวอย่างให้อย่างเช่นทัศนคติต่ออาชีพของเขา
ค่ะ
ค่ะหรือว่าในเรื่องของจรรยาบรรณของเขาเพราะว่าการทดสอบเนี่ยเราก็ยังไม่ได้
อืม
ออกแบบมาว่าเราจะมีการทดสอบใน การทำงานจริงด้วยหรือเปล่า
อืมค่ะ
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่คณะกรรมการดำเนินงานแล้วก็คณะกรรมการรับรอง มาตรฐานด้วยนะคะซึ่งเป็นส่วนของเรียกว่าเป็น
ค่ะ
endorsement
อือฮึ
committee
ค่ะ
ว่าเขาจะเห็นด้วยกับวิธีการที่เราเสนอด้วยหรือเปล่าค่ะ
อืมค่ะในส่วนของการทำงานอะนะคะก็เรียกว่าก็คงจะใกล้แล้วใช่ไหมคะอยู่ในขั้นตอน
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงกลาง หรือเปล่าคะหรือว่า
ก็ ได้ค่ะตั้งแต่พฤษภามาก็
อืม
ประมาณเกือบ2 เดือนตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ความคาดหวังของทีมงานหลังจากที่เสร็จสิ้นจัดทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทางทีมงานโครงการวิจัยมีความคาดหวังอย่างไรบ้างต่อสมรรถนะอาชีพในครั้งนี้ที่จัดทำขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ เราก็คาดหวังว่านะคะตัวมาตรฐานตัวนี้ของเราเนี่ยนะคะเขาจะเป็นตัว เหมือนกับเป็นตัวตั้ง
อือฮึ
ให้ผู้ที่ทำการอบรมมัคคุเทศก์นะคะทั้งในระยะสั้นนะคะคืออบรมทั่วไปนะระยะสั้น
ค่ะ
แล้วก็ผู้ที่สถาบันการศึกษาที่เปิดสอนสาขาวิชาการท่องเที่ยวซึ่งผลิตบัณฑิตให้เป็นมัคคุเทศก์ด้วยนะคะจะวิ่งชนกับมาตรฐานที่เราตั้งตรงนี้ที่เราได้จัดทำตรงนี้ค่ะเพื่อให้เกิดความ
อืม
เท่าเทียมหรือว่ามีมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ ที่เราคาดหวังเราอยากให้นะคะ ไอตัวจัดที่มาตรฐานที่เราจัดทำเนี่ย
ค่ะ
ได้มีการนำไปใช้งานจริงค่ะ
อือฮึค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะให้จัดทำสำเร็จโดยไวค่ะ
ขอบคุณค่ะมากค่ะ
ค่ะ แล้วสำหรับในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะคะก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยได้ใช่ไหมคะดรพิมพกา
ได้ค่ะคือตอนนี้เราก็มีการประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ของทางคณะแล้วก็ของมหาวิทยาลัยนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการ อืม ค่ะ
แล้วก็เรามีการจัดทำเป็น Facebook ขึ้นมานะคะ ชื่อ competency.guide นะคะลอง search หากันดูนะคะ ถ้าใครเราก็จะมีความคืบหน้าของโครงการค่ะก็จะ มีการอัปเดตอยู่ใน Facebook ของเราอยู่เรื่อยๆค่ะ
ค่ะทั้งใน Facebook หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยก็ได้ www.rmutt.ac.th นะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่และต้องการทราบรายละเอียดในเรื่องของการจัดทำมาตรฐานอาชีพในครั้งนี้ที่เราได้พูดคุยกันสำหรับวันนี้เวลาของทางรายการก็หมดลงแล้วล่ะค่ะดิฉันกุลกนิษฐ์ทองเงาและดร.พิมพิกาทองรมนะคะต้อง
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
ขอลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หนึ่งหัวใจ รอจะใช้ เพื่อรักใครคนเดียวเท่านั้น แต่วันนี้ หัวใจ ฉันก็รู้ว่าควรรักใคร เมื่อพบเธอ ในวันนี้ คนที่หามานานหลายปี จบลงแล้ว ในวันนี้แค่มีเธออยู่ข้างกาย เธอมองฉันว่าคือใครในสายตาเธอมองฉันว่าคือใครในหัวใจเธอมองฉันเป็นอะไร ก็อยากให้เธอรู้ไว้ ว่าเธอคือรักที่ฉันรอมานานเธอคือฝันที่ฉันรอให้มันเป็นจริงเธอคนนี้คือทุกสิ่งที่มันสำคัญในชีวิตฉัน อาจเป็นรักที่ฉันยังไม่รู้ ว่าสุดท้ายอะไรที่รอฉันอยู่ แต่ขอรักเธอแม้ว่าเธอยังไม่ได้รักกัน ถ้าหัวใจ เธอจะใช้ เพื่อรักใครคนเดียวเหมือนกัน อยากจะขอ ให้เป็นฉันจะพอเป็นไปได้ไหมเธอมองฉันว่าคือใครในสายตาเธอมองฉันว่าคือใครในหัวใจเธอมองฉันเป็นอะไรก็อยากให้เธอรู้ไว้ ว่าเธอคือรักที่ฉันรอมานานเธอคือฝันที่ฉันรอให้มันเป็นจริงเธอคนนี้คือทุกสิ่งที่มันสำคัญในชีวิตฉัน อาจเป็นรักที่ฉันยังไม่รู้ว่าสุดท้ายอะไรที่รอฉันอยู่ แต่ขอรักเธอแม้ว่าเธอยังไม่ได้รักกัน เธอคือรักที่ฉันรอมานานเธอคือฝันที่ฉันรอให้มันเป็นจริงเธอคนนี้คือทุกสิ่งที่มันสำคัญในชีวิตฉัน อาจเป็นรักที่ฉันยังไม่รู้ ว่าสุดท้ายอะไรที่รอฉันอยู่ แต่ขอรักเธอ แม้ว่าเธอยังไม่ได้รักกัน อาจเป็นรักที่ฉันยังไม่รู้ ว่าสุดท้ายอะไรที่รอฉันอยู่ จะขอรักเธอจนกว่าเธอจะยอมรักกัน
อัปเดตเทคโนโลยีข่าวสารและนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ทุกคนไม่ควรพลาด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับบริษัท People Media จำกัด ขอแนะนำรายการดีที่อยากบอกต่อ Innovative Variety ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ทางสถานีโทรทัศน์ Smart SME TV ชี้ช่องรวย ทาง True Vision ช่อง 25 ช่อง 28 และ True PSI ช่อง 18 สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ www.smartsme.tv รายการดีที่อยากบอกต่อ
จากธุรกิจชุมชน สู่ความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียน โครงการส่งเสริมผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานคร Bangkok Brand พร้อมเป็นศูนย์กลางเมืองแห่งการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพ ค้นหาสินค้าดีๆ มีมาตรฐานแบบง่ายๆได้ทาง www.bangkok-band.com สนับสนุนการก้าวสู่มหานครแห่งอาเซียน โดยกรุงเทพมหานครและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
พลังงานลม น้ำ แสงอาทิตย์ ความร้อนใต้พิภพ เชื้อเพลิงชีวภาพ
สิ่งเหล่านี้มีความจำเป็นและสำคัญอย่างไร ถ้าอยากรู้คำตอบ งานสัมมนาเชิงวิชาการรูปแบบพลังงานทดแทนสู่ชุมชนแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 7 ในหัวข้อ ตามรอยพ่อถ่ายทอดวิถีต้นแบบพลังงานทดแทนสู่ชุมชน ระหว่าง 12-14 พฤศจิกายน 2557 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ 089-234-8576 จัดโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตไกลกังวล
ผมเป็นคนขี้อายครับ เรื่องสารภาพรักน่ะเหรอ ไม่ต้องพูดถึง อนุบาล1ป.5 ม.2 ม.6 หรือแม้แต่ตอนอยู่มหาวิทยาลัย ก็ยังแก้นิสัยไม่ได้สักที มีแต่ผู้หญิงคนหนึ่งนี่แหละครับ ที่ผมบอกรักเขาได้ทุกวันโดยไม่เขิน ผมรักแม่ครับ
อย่าอายที่จะบอกรักคนที่รักคุณ สิงหาคมเดือนแห่งการบอกรักแม่ สร้างสรรค์โดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รายการดีมีสาระ 89.5 เมกะเฮิรตซ์วิทยุราชมงคล ทุกค่ำวันศุกร์จะนำคุณไปพบกับนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยใน RMUT Society
มีความสุขกับนิทานอีสปวันนี้เสนอตอน
คนเลี้ยงแพะ ขณะที่พาฝูงแพะของตนไปหลบพายุในถ้ำ คนเลี้ยงแพะก็พบกับฝูงแพะป่าหลบอยู่ในถ้ำด้วยเช่นกัน
แพะป่าฝูงนี้เป็นฝูงใหญ่ มีแพะมากกว่าฝูงของเราหลายเท่านัก เราเนี่ยน่าจะเอาแพะป่าฝูงใหญ่นะ ไปเลี้ยงแทนฝูงเดิมจะดีกว่าละมั้ง
เมื่อคนเลี้ยงแพะคิดได้ดังนั้น ก็นำเอาใบไม้ที่เตรียมมาไว้ให้แพะฝูงเดิมของตน ไปให้แพะป่ากินจนหมด ครั้นพายุสงบลง ฝูงแพะป่าก็วิ่งออกจากถ้ำเข้าป่าไป ฝูงแพะเดิมก็ตายกันหมด เพราะว่าอดอาหาร คนเลี้ยงแพะจึงได้แต่นั่งร้องไห้ ให้เพื่อนบ้านหัวเราะเยาะตนต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เห็นแก่มิตรใหม่จนทอดทิ้งมิตรเก่า ก็จะไม่เหลือใครเลย